คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสำรองและคืนค่าข้อมูลบนมือถือ Sumsung ซึ่งเราจะทำการสำรองและคืนค่าข้อมูลผ่านโปรแกรม Sumsung Smartswich บน พี ซี ในขั้นตอนแรกบนคอมพิวเตอร์ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Google ในช่อง Search ให้พิมพ์ดาวน์โหลด Sumsung Smartswich for พี ซี แล้วกดค้นหา จะมีลิงก์เว็บไซต์แสดงขึ้น ผมจะเลือกเป็นลิงก์แรก บนเว็บไซต์ของ Sumsung ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอเกือบล่างสุด ตรงคำว่าดาวน์โหลด Smartswich ให้เราคลิกดาวน์โหลดตามระบบปฏิบัติการที่เราใช้ ซึ่งของผมจะเป็น Windows ให้คลิกเพื่อทำการดาวน์โหลด แล้วรอจนดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้คลิกที่ไอคอนโฟลเดอร์เพื่อทำการเปิดไฟล์ติดตั้ง ไฟล์จะชื่อว่า Smartswich พี ซี Setup ให้ดับเบิลคลิกบนไฟล์ Setup เพื่อทำการติดตั้ง รอสักครู่ จะขึ้นหน้าต่างตามคลิป ให้เราขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยม I accept หรือฉันยอมรับทั้งสองช่อง แล้วคลิก Next แล้วรอขั้นตอนการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ จะมีตัวโปรแกรม Smartswich แสดงขึ้นบนหน้าเดสก์ท็อป ขั้นตอนต่อไปบนมือถือ Sumsung ให้ติดตั้งแอป Smartswich โดยไปที่การตั้งค่า เลื่อนหน้าจอขึ้นจนสุด เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกเมนู Reset เลือกตั้งค่าจากโรงงาน แล้วแตะที่คำว่า Smartswich เพื่อดาวน์โหลด หรืออาจจะดาวน์โหลดจาก Play Store ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอป Smartswich บนมือถือเสร็จแล้ว ในขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการ Backup หรือการสำรองข้อมูล ให้เปิดโปรแกรม Smartswich บน พี ซี และบนมือถือ การใช้งาน Smartswich ครั้งแรกให้เรากดอนุญาตการเข้าถึงและให้สิทธิ์ต่างๆ จากนั้นให้เสียบสายชาร์จหรือสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับคอมพิวเตอร์ เมื่อทั้งสองอุปกรณ์เชื่อมต่อด้วยกันแล้ว ในหน้าแรกของ Smartswich ให้คลิก Backup หรือสำรอง ทีนี้ให้เพื่อนๆดูตรงซ้ายมือ ตรง Backup Item ให้คลิกเลือกรายการที่ต้องการ Backup รายการไหนที่ไม่ต้องการให้ขีดถูกออกไป เสร็จแล้วคลิก Backup แล้วรอจนขั้นตอนการ Backup เสร็จสิ้น เมื่อการ Backup เสร็จสิ้นแล้ว ไฟล์จะถูกเก็บไว้ที่ This พี ซี Document Folder Sumsung Smartswich Backup สำหรับขั้นตอนการ Restore หรือการคืนค่าข้อมูล ให้เปิดโปรแกรม Smartswich ทั้งบน พี ซี และบนมือถือ จากนั้นเสียบสายชาร์จหรือสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อระหว่างมือถือและคอมพิวเตอร์ ในหน้าแรกบนโปรแกรม Smartswich ให้คลิกเลือก Restore ทางโปรแกรมจะแสดงรายการที่เราได้ Backup ไว้ ตัวอย่างในคลิปจะมีอยู่ สี่ รายการ ให้เลือกรายการที่เราต้องการ Restore หรือคืนค่า จะเลือกคืนค่าทั้งหมด หรือเลือกคืนค่าบางรายการก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จากนั้นคลิก Restore แล้วรอขั้นตอนการ Restore หรือการคืนค่าข้อมูลเสร็จสิ้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ